สนับสนุนโดย True Gigatech Tech Pro บริการจาก True Gigatech Fiber
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Room Service News นะฮะวันนี้อยู่กับโบ๊ทสิริโรจน์ครับ ผ่านทาง True V Room นะครับ อย่าลืมครับสแกน QR Code เห็นด้านล่างนี้นะครับ เพื่อรับข่าวบันเทิงผ่านทาง SMS นะครับ มาดูที่ข่าวแรกนะฮะ หลายๆคนน่าจะทราบกันแล้วสำหรับน้องบีม ปภังกรนะสำหรับการจากไปของเขา ล่าสุดครับคุณโดนัท มนัสนันท์นะได้มีการกล่าวไว้อาลัยถึงน้องด้วยแหละครับ สำหรับข่าวช็อกวงการบันเทิงนะกับการเสียชีวิตลงอย่างกระทันหันของพระเอกดาวรุ่งบีม ปภังกรครับก็เป็นที่รู้จักกันอย่างมากมายเลยนะในซีรีส์เรื่องเคว้งนั่นเองท่ามกลางความเสียใจคนที่ทราบข่าวและคนใกล้ชิดนะฮะรวมถึงคุณโดนัท มนัสนันท์ครับที่ได้ออกมาโพสต์อาลัยถึงบีม ปภังกรซึ่งโดนัทครับได้โพสต์ภาพคู่น้องแล้วก็บอกว่าพี่ไม่คิดว่ารูปนี้จะเป็นรูปเดียวและรูปสุดท้ายที่เราได้ถ่ายด้วยกันวันนี้เนี่ยพี่เสียใจมากซีรีส์ของเราเนี่ยยังไม่ทันฉายเลยวันนี้น้องไม่อยู่แล้วมันยากมากสำหรับพวกเราทุกคนจริงๆพี่อยากให้ตอนจบคือเหมือนในหนังได้ไหมพี่พูดไม่ออกเลยไม่ว่าบีมจะไปอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ขอให้น้องรู้ว่าน้องอยู่ในใจพี่เสมอพี่ดีใจมากๆที่เราได้ทำงานด้วยกันแล้วก็รู้จักกันพี่รักและคิดถึงบีมนะจากโดนัทและหลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของบีมครับรวมถึงบอกว่าช็อกกับข่าวที่เกิดขึ้นมากๆครับ ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของน้องบีม ปภังกรและก็แฟนคลับด้วยนะครับก็คงทำใจกันอีกพักหนึ่งใหญ่ๆเลยทีเดียวนะฮะมาที่อีกหนึ่งเรื่องนะฮะสำหรับตลกสายฮากันบ้างพี่ตั๊ก บริบูรณ์ตอนนี้ก็เรียกเป็นซูเปอร์สตาร์สายตลกแล้วก็ว่าได้กว่าพี่เขาจะประสบความสำเร็จได้ถึงทุกวันนี้นะครับจะพาไปดูเส้นทางในอดีตของเขาว่าผ่านอะไรมาบ้างครับ เป็นครอบครัวที่น่ารักและก็อบอุ่นมากๆครับสำหรับครอบครัวของตั๊ก บริบูรณ์นะฮะแล้วก็ภรรยาสาวคนสวยนั่นเองแล้วก็ลูกสาวน้องบิลีฟครับวัย7ขวบยิ่งโตยิ่งน่ารักแถมความสามารถก็เยอะอีกด้วยครับหากใครติดตามเป็นแฟนคลับของเขาจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรภาพของพ่อแม่ลูกแท็กทีมกันไปเนี่ยน่ารักมากๆครับเรียกว่าครอบครัวก็ดีการงานก็ปังมากๆแต่กว่าจะมาถึงจุดนี้นะฮะคุณตั๊กครับได้เล่าย้อนวันวานวัยเด็กของตัวเองผ่านในช่องของตั๊ก บริบูรณ์แฟมิลี่นะฮะพร้อมกับคุณแม่ นอกจากนี้ครับยังได้พาน้องเบลีฟนะฮะลูกสาวย้อนไปดูความเป็นอยู่ของตนเองสมัยเด็ก พาไปดูห้องเช่า บ้านไม้ที่เคยอยู่กัน 13 ชีวิต และบ้านไม้ที่ถูกไฟไหม้ต้องไปอยู่แฟลตทหาร ซึ่งพี่ตั๊กครับบอกว่าสมัยเด็กจะอยู่กันแค่ 3 คนแม่ลูก ไม่ร่ำรวย แต่ว่ามีความสุขดีนะครับและคุณแม่ได้เล่านะว่าคุณแม่เนี่ยขายหมูปิ้ง จะมีตั๊กนี่แหละที่คอยเสียบหมูปิ้ง แล้วก็ไปช่วยขายด้วย ตอนเด็กๆเนี่ยไม่ค่อยได้อยู่กับแม่สักเท่าไหร่ ต้องอยู่ห้องเช่า ไปอยู่บ้านคุณป้า เพราะว่าคุณแม่ต้องออกไปขายของทุกวันนั่นเองครับ นอกจากนี้ครับคุณแม่ของตั๊กครับยังได้บอกอีกนะว่า ถึงวันนี้แล้วเนี่ยภูมิใจในตัวตั๊กมากๆ ที่วันนี้ประสบความสำเร็จสร้างบ้านให้ครอบครัว และให้แม่ได้อยู่อย่างมีความสุข พร้อมกับบอกว่าชีวิตของแม่และตั๊กเนี่ยมาไกลมากๆทำให้ได้รู้ว่าชีวิตคนเราไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ดูเต็มๆได้ที่บริบูรณ์แฟมิลี่นะครับ ก็ติดตามดูเต็มๆได้ใน YouTube ของพี่ตั๊กด้วยนะครับ มาที่อีกหนึ่งครอบครัวครับ ถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้ว แต่ยังคงทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ได้อย่างไม่ขาดเลย ก็คือคุณต่าย ชุติมาและก็คุณทิมพิธานั่นเองครับ เป็นภาพที่ดีต่อใจอีกหนึ่งภาพเลยจริงๆครับ เมื่อนักแสดงสาวต่าย ชุติมาได้โพสต์รูปภาพล่าสุดครับร่วมเฟรมกับอดีตสามีอย่างคุณทิมพิธา และก็น้องพี่พิมพ์นะครับพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกสุดอบอุ่นนะครับโดยคุณต่ายนะครับก็ได้เดินทางไปร่วมงานจบการศึกษาชั้นอนุบาลของน้องพี่พิมพ์ ทั้งยังเขียนแคปชั่นไว้ด้วยว่า #จบแล้วจ้าหม่าม้าและป๊าป๊าจะคอยยินดีกับพี่พิมพ์ในทุกๆความสำเร็จ หรือในวันที่หนูสะดุดล้ม เราสองคนจะคอยอยู่ข้างๆ จะอยู่ในทุกโมเมนต์ของลูกนะคะ รักที่สุด ทางด้านของคุณทิมพิธากันบ้างนะครับ ก็ได้โพสต์รูปดังกล่าวเช่นกันครับ พร้อมแคปชั่นว่า Congratulations พี่พิมพ์ Mommy and I are so so proud of your achievement งานนี้ครับแฟนๆต่างก็เข้ามากระหน่ำไลค์กันรัวๆครับ ซึ่งนอกจากจะคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกับน้องพี่พิมพ์แล้ว หลายคนยังชื่นชมในความน่ารักของคุณต่ายและก็คุณทิมครับ ถึงแม้ว่าจะยุติความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยาไปแล้ว แต่ยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ของน้องพี่พิมพ์ได้อย่างอบอุ่นจริงๆครับ เรียกว่ายังคงอบอุ่นนะแม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้วก็ตามนะครับ มาที่อีกหนึ่งคนครับเป็นคุณแม่สายแซบแซบที่สุดในเวลานี้แล้วคุณปุ้มปุ้ย พรรณทิพานะตัวทางคุณแม่ของสามีหรือของคุณกวินเนี่ยได้มีการถามว่าปุ้มปุ้ยได้ทำงานบ้านบ้างหรือเปล่า เธอตอบชัดเจนมากๆจะตอบว่าอะไรไปดูกันครับ ถือว่าเป็นตัวแทนของผู้หญิงยุคใหม่เนี่ยที่ฉีกกรอบวัฒนธรรมเดิมๆเสริมให้เหล่าสาวๆมีความมั่นใจกันมากขึ้นครับสำหรับนางแบบสาวตัวเล็กสุดเซ็กซี่ปุ้มปุ้ย พรรณทิพาครับแถมยังมีคำพูดเด็ดๆนะมาทำให้แฟนคลับเนี่ยได้จึ้งกันตลอดเลยครับล่าสุดครับในโลกออนไลน์เนี่ยได้มีการหยิบยกประเด็นนะประโยคเด็ดของที่คุณปุ้มปุ้ยตอบคำถามเกี่ยวกับแม่สามีลูกสะใภ้โดยเป็นเรื่องที่คุณแม่สามีถามปุ้มปุ้ยว่าปกติทำงานบ้านเปล่านะฮะคุณปุ้มปุ้ยก็ตอบเลยว่าจริงๆเนี่ยจะโกหกแม่ก็ได้ว่าทำค่ะแม่หนูทำเป็นหมดทุกอย่างแต่เธอก็ตอบแม่ไปว่าไม่ค่ะแม่หนูจ้างแม่บ้านบอกคุณแม่ไปตรงๆเลยไม่ใช่ตนทำไม่เป็นแต่ว่าทำงานบ้านเนี่ยตั้งแต่เด็กแล้วเพราะที่บ้านจะแบ่งหน้าที่โดยมีกฎประมาณว่าคนที่ออกไปหาเงินนอกบ้านไม่ต้องทำงานบ้านฉะนั้นตอนเด็กเนี่ยปุ้มปุ้ยก็จะต้องเป็นคนทำงานบ้านทั้งหมดส่วนพ่อแม่ก็คือไปทำงานนั่นเองครับส่วนตอนนี้ครับปุ้ยเรียกว่าโตแล้วทำงานนอกบ้านได้แล้วคุณแม่ของปุ้ยก็ไม่ต้องไปทำงานข้างนอกแล้วก็จะจัดการเรื่องกับข้าวดูแลเรื่องบ้านปุ้ยก็แค่เป็นคนออกไปหาเงินถามว่าทำงานบ้านได้ไหมปุ้ยบอกเลยว่าทำได้หมดแต่ถามว่าตอนนี้ทำไหมสาวปุ้มปุ้ยก็ตอบหนักแน่นเลยครับว่าไม่ทำแน่ๆนะครับนอกจากนี้ครับปุ้มปุ้ยครับยังมีการโค้ดข้อความนะที่มีคนนำประโยคดังกล่าวของตัวเองมาเขียนแคปชั่นอีกด้วยครับว่าตามนี้ค่ะแม่ขณะที่สาวๆในชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์ครับว่าพวกเธอก็เป็นสาวยุคใหม่ที่จ้างแม่บ้านเหมือนกันเพราะลำพังแค่ตื่นไปทำงานกลับมาถึงบ้านก็หมดแรงแล้วสู้ให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยดูแลตรงนี้ดีกว่าครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ